สวัสดีครับ ผมเห็นคลิปที่ส่งมานะครับสำหรับ ปัญหาในการสี ไม่ให้โดนสายอื่นเนี่ยแน่นอนเลย เกิดจากการฝึกฝนนะครับ แต่ ยิ่งสายที่3เนี่ยมันมักจะโดนสายอื่นๆนะฮะ ให้เราสังเกตให้ดีๆนะฮะคันสีเนี่ย ถ้าเราไปจ้องอยู่ตรงเนี้ย มันก็ทำไงคือมือด้านนี้ก็จะเละเทะ ถ้าเราไปมัวแต่จ้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมให้เราสังเกตว่าระดับสายต่างๆเนี่ยมือมันอยู่ตรงไหนให้ดูมือขวานะฮะสมมติผมจะสีสั้นๆนะจะได้เห็นชัดๆมันจะได้ เห็นชัดๆนะสาย4มืออยู่ตรงนี้นะครับจับที่มือคันสีครับ สาย4 3 2 1เห็นไหมฮะ4 3 2 1ทำให้เป็นนิสัยว่ามือเราสูงเท่านี้อย่าเป็นสาย4มือสูงเท่านี้เป็นสาย3สูงเท่านี้เป็นสาย2ต่ำสุดเป็นสาย1นะครับ ทำให้เรารู้ว่าเรายกแค่นี้ปุ๊บเป็น3เป็นอัตโนมัติ3 1 2ดูนะฮะ3 1 2 3 1 2นะฮะ3 1 2 4ก็ยกสูงหน่อยนะครับก็จะเราไปหาตรงนี้ให้ได้คือเราต้องเข้าใจตัวเราเองหาอะไรก็ได้เป็นทริคเล็กๆให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจนะครับเช่นด้วยตัวเองนะคุณลองไปหาดูนะครับ แล้วก็สีให้เป็นแนวตรงนะครับสังเกตมือนี้นะครับ ผมจะเอานิ้วชี้ตาม แต่บางทีสมาธิเรานะเราเลื้อยอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็จะโดน หรือเราแบบทิ้งระดับมากเกินไปมันก็จะไปโดนสายอื่นๆนะฮะถ้ารู้สึกว่าโดนก็ปรับระดับมือนะฮะปรับตรงนี้นะฮะ ปรับความสูงต่ำที่มือขวาอันนี้ต้องลองไปฝึกฝนดูนะครับมาเข้าตรงนี้นะครับตรงนี้สำคัญนะครับส่วนที่ผมเห็นคุณเล่นนะครับมันจะเพี้ยนอยู่ตรง พอโดโดเล มีอันนี้คุณทำถูกนะครับพอ ฟาซอนเนี่ยส่วนมากคนจะวางนิ้วชิดกันเนี่ยมันวางยากสำหรับคน ที่ฝึกใหม่ๆนะฮะจะวางห่างอย่างนี้บ้างอยากจะรู้ว่าโน้ตไฟอยู่ไหนให้เรามองสติกเกอร์2อันนี้นะครับมันอยู่ระหว่างกลางนะครับให้คิดถึงเหมือนเรายิงปืนนะฮะอันนี้เป็นศูนย์ปืนนะเราจะยิงยังไงให้แม่นยำยิงให้แม่นยำก็คือต้องอยู่ตรงกลางนะครับเหมือนเราเล็งปืน สมมุติเราอย่างนี้ก็เห็นไหมฮะกินซ้ายกินขวาเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ผมขอเปรียบอย่างนี้แล้วกันนะ ลองไปนึกภาพดูว่าให้มันอยู่ตรงกลาง ถ้า มันเพี้ยนก็ให้หยุดสังเกตนะครับว่าเราทำอะไรผิดนิ้วเราอยู่ตรงไหนแต่ส่วนถ้าเราฝึกเงี้ยโดเรมีฟาซอนแล้วก็เพี้ยนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ฝึก ตั้งแต่ถ้ามันเพี้ยนตรงนี้ก็แก้ตรงนี้นะครับกดมันไปเลยนะฮะมีฟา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 เราทำ บอกกับตัวเราเราฝึก10เที่ยวถ้าเราทำได้10เที่ยวไม่ผิดเราจะเลิก หรือ5เที่ยวก็ได้แล้วแต่ความพยายามคุณถ้า5เที่ยวไม่ผิดเราก็จะพักก็ให้รางวัลตัวเอง ดูพักผ่อนอิริยาบถแล้วถ้าคุณจะสู้กับมันอีกก็ทำอีกแต่จี้เฉพาะที่มีปัญหาแล้วเอามารวมในภาพรวมอีกทีนะครับโดเรมี ฟาซอนดูนะครับเราจะใช้ เริ่มต้นเพลงเนี้ย เราจะใช้โน้ต มีฟาซอนนะครับ ผมจะลองเล่นให้ดูช้าๆนะครับ นี่นะฮะจับไปนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ มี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 ฟาซอนซอนซอน นะฮะมี มีมีมีฟาซอนซอนซอน นะครับช้าหน่อยเนอะผมเล่นเร็วเลยเอาไหม มี มีมีมีฟา ซอนซอนซอน นะครับ ผมจะสีนะอันนี้ลองฟังเสียงที่สีนะครับ มีรักษาแนวไว้นะ ถ้ารู้สึกว่าโดนสมมติโดนสายนี้ก็ให้ยก ถ้าโดนสายที่เสียงสูงกว่า ก็ให้ยกหลังมือขึ้นนิดนึงถ้าโดนสายที่เสียงต่ำกว่า ให้ ลดระดับหลังมือลงลองพยายามทำนะฮะมี มีมีมีฟาซอนซอนซอน มี มีมีมีฟาซอนซอน เอาใหม่มี มีมีมีฟาซอนซอนซอน เราไปฝึกดูนะครับ